ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง filter cake นะครับหรือวัสดุปรับปรุงดินจากโรงงานผลิตน้ำตาลนั่นเองนะครับ มีเพื่อนเกษตรกรถามมาทาง Facebook นะครับว่า filter cake เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย วันนี้ก็เลยนำข้อมูลของบริษัทน้ำตาลมิตรผลนะครับซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทโรงงานน้ำตาลรับซื้ออ้อยมีอยู่ โรงงานผลิตเนี่ยมีอยู่หลายจังหวัดนะครับมาดูว่าเขาลงข้อมูลเรื่อง filter cake ยังไงกันบ้าง ส่วนงานวิจัยเนี่ยเดี๋ยวจะครั้งหน้าจะเอามาให้รับชมรับฟังกันนะครับ 5 ประโยชน์ของ filter cake นะครับวัสดุปรับปรุงดินจากมิตรผล อันนี้หลายท่านก็คงใช้กันนะครับว่า filter cake เนี่ยมันใช้ดีนะครับแต่สมัยนู้นเนี่ยก็คือขอเท้าความนิดหนึ่ง สมัยก่อนนั้นน่ะ แถวที่ผมทำงานอยู่เนาะ เคยผ่านไปผ่านมาเนี่ย filter cake เนี่ย เขา ให้ฟรี นะครับหลังๆมามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีมูลค่าขึ้น เขาก็เลยให้ซื้อแต่ปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาซื้อเป็นกลุ่ม ที่ผลิตโรงงานน้ำตาลหรือเปล่าหมายว่ากลุ่มที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานแล้วก็ซื้อในราคาถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านไหนซื้อ ทำงานในโรงงานน้ำตาลช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าปัจจุบันนี้เขาซื้อกันยังไงนะครับแล้วตันละประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้เนี่ยคงจะขึ้นอยู่กับพื้นที่แหละผมว่าเนาะนะครับถ้าใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์หน่อย เรามาดูประโยชน์ 5 อย่างของ filter cake ในการปรับปรุงดินนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะรู้กันนะครับว่า filter cake มันปรับปรุงดินยังไง เรามาดูที่มาของ filter cake ก่อน filter cake เนี่ยที่บริษัทน้ำตาลมิตรผลเขาเรียกเนี่ยหลายคนก็เรียกหลายชื่อนะครับเช่น ขี้หม้อกรองขี้เค้กอ้อยขี้อ้อยหรือเค้กอ้อย นะครับหลายท่านก็นำไปใช้เป็นวัสดุปรับปรุงดินซึ่งมีคุณภาพดีมากอยู่พอสมควร ตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากเป็นตะกอนที่เหลือจากการแยกกรองน้ำอ้อยด้วยกระบวนการผลิตน้ำตาลทรายนะครับ เป็นลักษณะสีของมันเป็นสีเป็นของแข็งสีน้ำตาลปนดำ ตะกอนที่ถูกกรองออกมาใหม่ๆจะมีลักษณะคล้ายขี้เป็ด ถ้าท่านใดเคยอยู่โรงงานน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ซึ่งตัวไอ้สีดำๆเนี่ยนะครับคล้ายขี้เป็ดเนี่ยมันจะมีอินทรีย์วัตถุที่มีประโยชน์ในการปรับปรุงดิน นะครับตามภาพนี้เนาะ พี่น้องเกษตรกรเห็นอยู่เนาะนะครับเหมือนขี้เป็ดเป็นสีดำๆแบบนี้ ทีนี้ สิ่งสำคัญก็คือใน filter cake เนี่ย ประมาณ 60% นะครับ ย้ำนะครับประมาณ 60% ของ filter cake เนี่ย เป็นเศษกากอ้อยชิ้นส่วนใบ กาบใบรากเศษดินทรายหินและกรวด เพราะนั้นตัวนี้เนี่ยเวลาพี่น้องเกษตรกรซื้อไปเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องทราบอย่างหนึ่งว่า ใน filter cake ประมาณ 60% มันจะเป็นเศษกากอ้อยชิ้นส่วนใบกาบใบรากดินทรายหินกรวดจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ ตอนส่งเข้าโรงงานนะครับบางทีก็ ทรายจะมากจะน้อยดินจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับตอนส่งไปโรงงานนะครับแต่จะมากสุดก็จะเป็นชิ้นส่วนกลุ่ม กาบใบใบรากของอ้อยอะไรพวกนี้ที่เขาแยกออกมานะครับซึ่ง ถ้าเป็นดินทรายอะไรกาบใบพวกนี้มันจะติดมากับขณะที่เราเก็บอ้อยซึ่งส่งโรงงานนั่นเอง ซึ่งตัวเหล่านี้แหละนะครับ มันจะเป็นตัวเพิ่มธาตุอาหารให้กับไร่อ้อยเราเป็นอย่างดี ก็ถามว่ามันดีไหม ในมุมมองผมก็ว่าดีนะครับมันก็จะเหมือนคล้ายๆอะไรครับ เศษซากพวกมันสำปะหลังเศษฟางข้าวอะไรพวกนี้แต่พวกนี้เนี่ยเขาย่อยมาแล้ว มันใช้ง่ายย้ำนะครับย่อยมาแต่ยังไม่ได้หมักนะครับ filter cake เนี่ยย่อยมาแล้วแต่ยังไม่ได้หมัก ขี้เค้กอ้อยกากอ้อยที่เราเรียกกัน มันย่อยมาแล้วแต่ยังไม่ได้หมักนะครับ เรามาดูส่วนประกอบธาตุอาหารที่อยู่ใน filter cake กันก่อนนะครับตามค่าวิเคราะห์นี้นะครับที่ผมไฮไลท์ไว้นี่เนาะ นะครับธาตุอาหารที่มีอยู่ใน filter cake เนี่ยธาตุอาหารหลัก3ตัวที่มี นะครับคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมตัวอื่นไม่ได้วิเคราะห์ไว้เนาะเขาบอกไว้แค่3ตัว ธาตุไนโตรเจนนี่มีอยู่ประมาณ 3% ฟอสฟอรัสมีอยู่ประมาณ 0.24% โพแทสเซียมมีอยู่ประมาณ 0.2% นะครับ ถ้าเราจะดูตัวนี้เราเห็นว่าปริมาณไนโตรเจนเนี่ยจะโดดกว่าเพื่อนมีมากกว่าเพื่อนนะครับ แต่ถ้า รองลงมาก็จะเป็นฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยจะมีปริมาณที่ ใกล้เคียงกัน ถ้าเราดูจากตัวนี้เป็นปริมาณธาตุอาหารหลักเนาะถ้าเราวิเคราะห์จากตัวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า พอใส่ไปแล้วเนี่ย ตัวนี้จะให้ธาตุไนโตรเจนเป็นหลักเลย นะครับตัวนี้เป็นหลักเลยก็คือเยอะกว่าเพื่อน นะครับอัตราส่วนก็จะสูงกว่าเพื่อน เพราะนั้นถ้าดู filter cake เนี่ยเหมาะในการปรับปรุงดิน นะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยพืชมันต้องการไนโตรเจนสูงใช่ไหมครับตัว filter cake เนี่ยผมว่าเหมาะ เพราะอะไรครับ เพราะมันจะช่วยในการเร่งต้นเร่งใบ ให้เจริญเติบโตได้ดีในช่วงแรกๆนี้นะครับเพราะมันมีไนโตรเจนที่สูงนั่นเอง แต่ถ้าเป็นพืชอย่างอื่นเช่น พืชผักอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ นะครับในการเร่งต้นเร่งใบ แต่ถ้าในช่วงในการออกดอกเนี่ย ก็จะมีปริมาณ P กับ K ที่ต่ำนิดนึง แต่ก็ปริมาณระดับนี้อาจจะไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นักถ้าใส่ไม่มากเนาะ แต่ถ้าใส่มากก็จะมีผลเหมือนกันในพืชที่ต้องการกินใบ นะครับแต่ถ้าขออภัยนะครับในพืชที่ต้องการกินดอกกินผลอะไรพวกนี้ใส่ในช่วงนั้นก็อาจจะใส่น้อยไม่เป็นไรถ้าใส่มากก็อาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับ เรามาดูประโยชน์ ทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันมีแต่ N P K 3 ตัว นะครับ ทั้งที่ใบเศษรากอะไรพวกนี้มันจะมีธาตุอาหารครบทุกตัวเลย โอเคไหมฮะเพราะว่าถ้ามันขาดส่วนใหญ่มันก็ จะตายไปแล้วล่ะพวกอ้อยพวกอะไรพวกนี้ ธาตุอาหารส่วนใหญ่มันจะมีครบทุกธาตุ ครบทุกธาตุหมายถึงว่ามันคงจะปริมาณไม่เยอะนะครับ NPK ธาตุหลักธาตุรองจุลธาตุมันจะมีครบทุกธาตุเพราะนั้น การวิเคราะห์นี้เนี่ยอาจจะวิเคราะห์เขาเรียกอะไร เอานำมาไม่หมด นะครับจุลธาตุธาตุรองเนี่ยมีแน่นอนแต่ว่าจะมีเท่าไหร่นั้นยังไม่ทราบเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลตัวนี้มาให้ดูกันนะครับ มาดู 5 ประโยชน์ของ Filter Cake ที่บริษัทน้ำตาลมิตรผลทำไว้นะครับ 1. ช่วยเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินให้สูงขึ้น นะครับ อันนี้ถามว่าจริงไหมก็ต้องตอบว่าจริง เพราะมันเป็นอะไรครับ มันเป็นใบพืชใบอะไรพวกนี้ใบอ้อยนะครับเป็นใบอ้อยอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันมีแน่นอน ลดความเป็นกรดในดิน นะครับอันนี้ต้องไปวัด pH กันก่อน ว่ามัน pH เป็นด่างหรือเปล่าตัวนี้นะครับ 2. ช่วยให้ดินร่วนซุยโปร่งไม่แน่นทึบแน่นอนพวกนี้มันเป็นอินทรีย์วัตถุ นะครับมันมีความโปร่ง ทำให้ดินโปร่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็รากพืชชอนไชได้ดี 4. เพิ่มธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่ออ้อย ถามว่าจริงไหมจริง จะมากจะน้อยแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ให้อ้อยเราเท่าไหร่นะครับ อันนี้ เพิ่มธาตุอาหารจริงไหมจริงแต่จะมากจะน้อยนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ขึ้นอยู่กับปริมาณการใส่และปริมาณธาตุอาหารที่อยู่ใน filter cake ของเรา 5. เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินถามว่าถูกไหมถูก เพราะอะไรครับพวกนี้เป็นอินทรีย์วัตถุเศษซากพืชซากอ้อยอะไรพวกนี้เช่น เหมือนกับใบไม้แห้งใบไม้เน่าฟางแห้งฟางหมักอะไรพวกนี้ มันก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์เปลือกอ้อยกาบใบอ้อยเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอน filter cake นำไปใช้ใน งานเกษตรนะครับขั้นตอนการนำไปใช้ของกากตะกอนหม้อกรองหรือ filter cake นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทน้ำตาลมิตรผลก็จะแนะนำกากตะกอนหม้อกรอง filter cake เนี่ยนำไปใช้ในแปลงปลูกอ้อยใหม่ได้เช่นกัน ถามว่าอ้อยเก่าได้ไหมได้เหมือนกันก็คือข้อ2นะครับ ถ้าทำการรื้อถอนตออ้อยเก่าหรือไถเปิดหน้าดินจะปลูกอ้อยใหม่เนี่ย ก่อนการปลูกอ้อยครั้งต่อไปเนี่ยเขาให้นำกากตะกอนนี้ ใส่ในอัตราย้ำนะครับ ประมาณ 18-20 ตันต่อไร่ นะครับย้ำนะครับ ใส่ในอัตรา 18-20 ตันต่อไร่ วิธีใส่ก็คือให้กระจายทั่วแปลง โดยใช้ถ้าใครมีเครื่องหว่านปุ๋ยหมักก็ใช้เครื่องหว่านปุ๋ยหมักแต่ถ้าไม่มีเครื่องหว่านนะครับให้กรองให้เอาไปกองเป็นจุดๆตามแปลงที่จะปลูกอ้อยจากนั้นก็ใช้รถไถมีดที่รถไถที่มีใบเกรด ใบเกรดติดหน้านะ ทำการเกลี่ยตะกอนหม้อกรองให้กระจายทั่วแปลงเลย นะครับ เอาง่ายๆก็คือการใส่ พวก ขี้เค้กอ้อยนะหรือ filter cake ที่เราเรียกกันนะ ทำยังไงก็ได้ให้มันเกลี่ยให้มันทั่วกัน นะครับให้กระจายทั่วแปลงเนี่ย จะเป็นการดีที่สุดไม่ใช่ว่ากองแล้วไม่กระจายนะครับ ทำให้มันกระจายทั่วแปลงวิธีไหนก็ได้จะใช้เครื่องหว่านปุ๋ยหมัก จะใช้รถเกรดอะไรก็ตาม นะครับวิธีไหนก็ได้แต่ขอให้มันเกลี่ยทั่วแปลง ข้อที่3ไถพรวนให้กากตะกอนรอง หม้อกรองคลุกเคล้าลงไปในดิน พอเราเกลี่ยเสร็จแล้วเราก็ไถคลุกเคล้าหมายถึงการ mix นั่นแหละเหมือนทำปุ๋ยแหละนะครับ mix ก็คือคลุกเคล้าให้มันลงไปในดินให้มัน เขาเรียกอะไร ให้เกิดกระบวนการย่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อ 4 พักทิ้งไว้ในดิน 1-2 เดือนเพื่อให้เกิดการย่อยสลายจนหมด ถ้าให้มาพักปลูกอ้อยทันทีจะเกิดอาการขาดไนโตรเจนได้เนื่องจากจุลินทรีย์ดึงไนโตรเจนไปใช้ในกระบวนการย่อยสลาย ทำให้ปริมาณไนโตรเจนในดินน้อยลง นะครับ ถามว่าตัวนี้อาการแบบนี้ย้ำนะครับ เวลาเราใส่ filter cake แล้วเนี่ย ไถกลบเรียบร้อยแล้วนะครับทิ้งไว้ 1-2 เดือน ถ้ามันย่อยสลายไม่หมดมันจะเกิดอาการเขาเรียกอะไรครับ พวกจุลินทรีย์เนี่ยมันจะดึงไนโตรเจนไปใช้ในการย่อยสลายแน่นอนเหมือนเราทำปุ๋ยหมัก เราเอายูเรียลงไปเนี่ยพวก พืชที่เราหมักเนี่ยมัน ทำปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะสลายได้ง่ายขึ้นเพราะมันมีไนโตรเจน ในการช่วยจุลินทรีย์พวกนี้ย่อยสลายได้ด้วย นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ที่เป็น filter cake ออกมาจากโรงงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาหมักมาให้เรานะครับผมก็พูดไปหัวคลิปเมื่อกี้นี้ว่า เขาย่อยสลายแต่ยังไม่ผ่านกระบวนการหมักมันก็เหมือนปุ๋ยหมักทั่วไปนะครับ คือถ้ามันยังไม่ผ่านกระบวนการหมักเราต้องเอามาหมักก่อนในดิน 1-2 เดือนเพื่อให้กระบวนการสมบูรณ์ คือเหมือนปุ๋ยหมักนะครับถ้าไม่สมบูรณ์มันจะเกิดอาการร้อนใช่ไหมครับเอาใส่พืชอะไรมันก็เหี่ยวมันก็เหลือง ดีไม่ดีรากตายหมดก็มีอันนี้ก็เหมือนกันกระบวนการเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่ามันย่อยสลายมาดีแล้วกระบวนการหมักจึงเขาเรียกว่าการกระบวนการย่อยสลายเนี่ยก็ยังใช้เวลาไม่มากประมาณ 1-2 เดือนก็ใช้ได้ คิดถึงเรื่องอาการหนึ่งเพื่อนๆจำได้ไหมโรคในข้าวเขาเรียกอะไรครับอาการเมาตอซัง มันจะเป็น คล้ายๆกันพวกนั้นนะครับ เป็นอาการคล้ายๆกันคือมันจะมีอาการต้นมันจะมีอาการเหลืองให้เห็นนะครับ ข้อที่5นะครับหลังจากพักดินแล้วเนี่ย จึงทำการเตรียมดินเพื่อจะปลูกอ้อยต่อไป นะครับ ย้ำนะครับขั้นตอนการนำ กากตะกอนหม้อกรองหรือ filter cake ไปใช้เนี่ย1นะครับถ้าจะปลูกอ้อยใหม่อ้อยเก่าขุดตอใหม่ตอเก่าก็ตามนะครับ ใส่ ตัว filter cake เนี่ย 18-20 ตันต่อไร่ นะครับถ้ามีเครื่องหว่านปุ๋ยก็เอาหว่านไปทั่วแปลงถ้าไม่มีก็กองไปจุดๆไว้แล้วก็ใช้รถไถเกรดหน้าให้มันเสมอกันจากนั้นก็ไถกลบคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หลังจากคลุกเคล้าแล้วทิ้งไว้ 1-2 เดือน ค่อยปลูกอ้อย ถ้า ไถกลบแล้วปลูกเลย ทางข้อมูลตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเกิดอาการต้นอ้อยจะเหลือง นะครับทำให้ต้นอ้อยที่งอกมามีอาการขาดธาตุไนโตรเจนคือมันจะเหลืองมันขาดไนโตรเจนเพราะว่าจุลินทรีย์นำมาใช้ ดีบางทีถ้ามันหมักไม่สมบูรณ์เนี่ยรากมันก็จะมีปัญหาด้วย นะครับ อันนี้ของบริษัทน้ำตาลมิตรผล แล้วก็มาดูตัวหนึ่งมิตรผลเนี่ย ก็ได้พัฒนา filter cake ให้ชาวไร่ใช้ได้ง่ายขึ้นในรูปของปุ๋ยอินทรีย์ ซอยเมดผมเองก็เพิ่งรู้นะซอยเมด ของบริษัทน้ำตาลมิตรผล นะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆดูตัวนี้นะครับปุ๋ยตัวนี้นะซอยเมด ธาตุอาหารในปุ๋ยอินทรีย์ซอยเมดประกอบด้วย N P K ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอีกมากมายจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่น แมกนีเซียมแคลเซียมซัลเฟตสังกะสีเหล็กฮอร์โมนอื่นๆโปรตีนต่างๆอะไรพวกนี้ที่เขาเสริมลงไป แต่ผมคาดว่าเนาะที่ ใน filter cake เนี่ยมันมีอยู่แล้วเนาะ NPK ธาตุหลักที่เขากล่าวมาเมื่อกี้ ประมาณ 3% 0.24% และ 0.2% NPK แล้วก็ตัวธาตุจุลธาตุธาตุหลอกพวกนี้มันมีอยู่ใน filter cake เหมือนกัน นะครับ แล้วถามว่าทำไมปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้เขาถึงไม่ระบุปริมาณธาตุอาหารลงไป เพราะอะไรครับเพราะ มันไม่เสถียร คือมันมีปริมาณธาตุอาหารที่มันไม่แน่นอน มันจะไม่เหมือนปุ๋ยเคมีที่ระบุได้ชัดเจนเช่นธาตุหลัก NPK 15 15 15 28 20 อะไรเงี้ย ถ้าเคมีระบุชัดเจนแต่ว่าอินทรีย์เนี่ยระบุ ได้ยาก นะยากเพราะปริมาณธาตุอาหารที่อยู่ในวัสดุแต่ละชนิดที่นำมาทำผลิตปุ๋ยอินทรีย์นั้นมันไม่คงที่แล้วแต่พืชแล้วแต่ชนิดแล้วแต่สถานที่ด้วย นะครับอันนี้ก็ ถ้าใครเคยใช้ก็ลองคอมเมนต์ดูว่ามันดีหรือเปล่าผมไม่เคยใช้เนาะซอยเมด นะครับวันนี้ก็ สรุป 5 ประโยชน์ของ filter cake ก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่า filter cake หรือขี้เค้กอ้อยอะไรพวกนี้ที่เขานำมา 60% เป็นกากใบชิ้นส่วนรากดินทรายอะไรพวกนี้ แล้วก็มี NPK ครบแต่ N จะมากกว่าเพื่อนและจุลธาตุต่างๆใส่ไปแล้วถามว่าดีไหมดี นะครับดีไหมดีแต่ถ้าถามว่าไม่มีเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไหม มันเขาเรียกว่าอะไร คือไม่มีเราก็คงไม่ได้ต้องแสวงหาถึงจะแบบจะมีให้ได้อะนะครับ เพราะว่าถ้าดูตามปริมาณ NPK เนี่ยผมว่า มันก็จะมีตัวอื่นทดแทนหรืออาจจะดีกว่านี้ แต่ถ้าเขาราคาไม่แพงนัก นะครับ ตัว Filter Cake ราคาไม่แพงนักแล้วเราซื้อได้ มันก็โอเคนะผมอะถ้าใช้เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่ผมให้ข้อมูลไปเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องนำไปวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งว่ามันคุ้มไหมเช่น การใช้ Filter Cake มี N 3% P 0.24% K 0.2% ถ้าเทียบกับปุ๋ยหมักขี้วัว มูลสัตว์ต่างๆพวกนี้ อะไรมันจะดีกว่ากัน คือดีหมายถึงว่าเทียบปริมาณธาตุอาหารดู นะครับ ตัวไหนเปอร์เซ็นต์สูงกว่า จากนั้นก็คือมาดูราคา ราคาต่อกิโลกรัมเทียบปริมาณธาตุอาหารอันไหนถูกกว่า ก็ควรจะเลือกตัวที่มันถูกกว่า เพราะปัจจุบันนี้มัน เขาเรียกอะไรต้นทุนมันสูงเนาะทุกวันเนี่ยนะครับ ผมก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่ามัน น้ำมันก็แพงทุกวันนี้โจรก็เยอะ เยอะแยะไปหมดเลยทุกวันนี้นะครับ ยังไงก็ให้พี่น้องเกษตรกรลองคำนวณดูนะครับ ว่าผมเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้หรือไม่ใช้เนาะ แต่เพื่อนๆถามมาก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้าง ส่วนการใช้ไม่ใช้นั้นพี่น้องเกษตรกรจะต้องไปวิเคราะห์เอาเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือ ให้รู้อารมณ์เฉยๆ อย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้น เป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้น อย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโล วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆ ท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้ว เมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมัน มันเลือกถนอมตัวมันไว้ ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ